เอาแซ่ยิ่งมันจะคือกันเขาสิเกี่ยวกันจังได
เอาที่สะเทา
ฮะ
เขาปองดองกันซะ
เอาฟองดองเตี๋ยว
เจ้าไปเอาของข่อยข่อยเอาของเจ้าเด้
สมัครคือกันนอกมือนี้เนาะ
ห่วย
คือสิปองดองกันไว้
เอา
ฮะขออนุญาตแล้วไหม
อีหยังเขา
จะน้อยกันนะ
แนวใด
เขาคืออ่างบัตรสารคามนะบ่ต้องครับแต่
เออ
โอ้ย
น้ำบ่อาบ
แต่สีเบิ่งจะเข้า
ให้เฮ็ดจังได
จังซี่ จังซี่ก็ดีเด้เนาะ
ก็
ดีคือกัน
เอาฟอนเกี่ยวจะยกได้จานเร็วๆเอาไม่มาไป
เอาอาจารย์มาอีกบัตรจดจัดมาเพื่อ
เฮ้ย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  จือบ่ สวรรค์มึงเนี่ยไปเฮ็ดสีผมมาล่อบ่นั่นนี่
มึงอยากเปลี่ยนกูมึงอยากลองของใหม่สมองนะ
ก็นั่งต่อได้เขาเขียนแม่เอ้ย
กูก็ว่าให้เกียรติกับว่าบ้านเจ้าของ
ข่อยเดี๋ยว
โอ้ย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  จะหามข่อยแม่เจ้าอะไรหาม
บ่หามแหละ
เอาละ
ฮะ
และ มาอันต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองอย่าเฮ็ด
นี่ต้อนรับแล้ว
บ่
ฮะ
เอาจังซี่ซะสัญญาเตะน้ำตะน้ำซะ
เอาจังไหน เอาสี่ซะ
เตยน้ำกันมนต์
เขาสิว่าจังสันจังสี่เพิ่นสิว่าเขาผิดกันอีหลี
เออ
จวดจัดปลาเบิ่มจักสองผลงานเพลงสักเพียงเออ
เออ เต้ยนักกันเป็นพี่น้องกันตัว
เออ
ขอนแก่นสารคาม
มันเป็นได้สบายใจอยู่บ่
น่าบ่ต้องคือกันนะ
เอา
โอ้ยเนาะเป็นไบโพล่ามื้อนี้ละกู
อาจารย์
เอาไหน
สบายใจครับ
อีหยัง
เอียงก่อน
กูหลับ
กุหลาบแดง
ผู้ทำเนี่ยจดจัดปลาเบิ่มจักสองผลงานก่อนกันแล้วกัน
เออ
เนาะเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเขาผิดกันอีหลี
กับพี่อีหลีน่ะคือพี่อีหลีน่ะ
เอาเตี๋ย
บ่แห้งเพิ่นสิได้ยินอาจารย์มาต้องศูนย์มาเลย
ศูนย์เลยตีเดือนนี้
เออศูนย์ละเนาะ
เศร้าศูนย์แล้ว
โอ้เศร้าศูนย์เลย
เอ้ยผู้งามพอดีเนาะนาแลพอดีเนาะเพิ่นสิบ่
โอ้ย
อันนี้คือขึ้นดีกันแล้วมันบ่นี่
ทำใจอีหลากำลังไปน้อย
เออก็คือดีสลายจุดข้างหน้าก็คือดีกันอีหลี
เอ้ยเราเฒ่าแล้ว
โอ้ย
เอาอย่าคือดีกันแล้ว
เออ
เพราะว่าจังไดก็ต้องนิ่งไว้
นิ่งอยู่
เพิ่นว่าจังไดก็สร้าง
กระสร้างละ
ฮึบฮึบไว้
เอ้ย
อ่า
เป็นจังได๋ทางสารคาม
เอามวนละเนาะ
ดูบ่ ดูก็ทางขอนแก่นบ่
สองสอง สองผลงานก่อนครับพี่น้อง
เอาเต้ย เอาที่เธอสบายใจ จะไปก็ไม่มีใครเดียวนะ พี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดกับฉัน ถ้ามีความหวังนะถ้าดีก็ไป
ดูแล้วอยากแล้วก็เจ้า ยังเขาดีก็ดีอีกใช่ไหม ก็โลดลาเอาที่สบายใจ สาไปรอบหน้าเจ้าจงไป
เดียวกันมันทรมาน มีความหวานก็มีความสุขเป็นทุกข์ทั้งทีอายอมมีทางเปิดใจให้เจ้า
พี่เองก็ยังไม่ดี
เพลงตั้งแต่ตั้งตา
ต้องอยู่ยากที่ขวางข้างของข้าง
อันที่มาไปแล้วนี้ไอ้ผมยก ก็อยากให้เธอรู้ยก
ถ้าอยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมาย
ก็
รู้สึกพี่เองว่าไอ้เสก ดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่ได้ ผู้ชายไม่น่า ศรัทธา
เอาที่เจ้าสบายใจ ชีวิตเธอไว้ยังพอมีเวลา สิทธิ์ของเธอเลือกเองพี่ไม่ว่า หากเอาตอนที่ยังรอคอยซับน้ำตาอยากให้กลับมาให้คนมาดูแลหัวใจ
ไม่อะไร
รักใจ ที่เธอ ตอนที่ช้ำมีบ้างไม่เป็นไร เธอจะอยู่เคียงคู่กับใคร อยากให้อภัยเจ็บเพียงใดอดทนเอา แนวไหนมันเจ้า แนวไหนมันเจ้า เขา ก็มี ก็มี มีความสุขที่ก็หาบอกบ่ได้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  บ่ได้ กำลังไม่ เอาที่เธอ คิดว่า สบายใจ สี่หกห้าวันตาย ขอพรจากใจฉันมอบ ในเที่ยวนี้
คนกับ
ละเมอ
เขียนถึงเธอไม่มีวัน
กุหลาบสีแดงมอบแด่ เพื่อเป็นไออุ่น กลับไปกระซิบหัวใจ เบาๆเมื่อยามเศร้ามันคงผ่อนคลาย ไอ้คนดีได้กินอยู่ข้างทางกับความได้ไม่เกี่ยวไม่รักเรื่องความที่ต้องหาหาหักด้วยกันเมื่อเราต้องหา ว่าตั้งแต่เจอแล้วก็นอนตาเลยพอ
หัวใจที่บอกให้ได้กุหลาบสีแดงมันได้มา ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายเป็นกระต่ายไว้จังก็ ตอนสบาย
ตั้ง
วาสนา ตายแห่งวาสนา ตาตะแกยกมื
ให้สิ่งที่ดีขอพรต่อไป แม่กันจะไม่ให้สิ่ง แม่เจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงมา ขอใจประจำเจ้าจงเถิดมา ขึ้นมาบานเมืองสันคนเก่าคนเจ้าเคยเราจะเล่าให้คุณพ่อคนส่งเดินน้ำให้คุณพ่อคนส่งเดินน้ำคนสมัครคนดังส่งเงินเดินทอง ให้สุขเทวดา
เอาละอาจารย์ลงนะ พอแล้วเนาะเลยเนาะ
พอแล้วล่ะ
เอาพอหอมปากหอมคอ
หอมปากหอมคอ
บรรยากาศใกล้เลิกแล้วนะครับตอนนี้ ใกล้เลิกแล้วครับพี่น้อง นี่น้องๆเสิร์ฟเก็บของกลับไปแล้วนะครับ เป็นไงบ้างวันนี้นะเหนื่อยเหรอ
พี่น้องเอ้ยเมื่อยมากระสู่เอาพี่น้อง
ไหวไหม
ไหวต้องไหวเราก็ต้อง
พักก่อนไหม
ไม่ไหวพี่น้องเอ้ยเมื่อยมากระสู่เอาพี่น้อง
บรรยากาศใกล้เลิกแล้วนะครับตอนนี้ ใกล้เลิกแล้วครับพี่น้อง นี่น้องๆเสิร์ฟเก็บของกลับไปแล้วนะครับ เป็นไงบ้างวันนี้นะเหนื่อยเหรอ ไหวไหม
ไหวต้องไหวเราก็ต้อง
พักก่อนไหม
ไม่ไหว
ไม่
สวงแล้วบ่ สวงยัง
มันไม่ใช่สวงมันคือหน้าที่
<laughs> บ่เชื่อ
ฝากบอกเย็บพวงในเด้อ กุยครับ
<laughs> ปลาผนุ่มเลยเนาะ
เอามาหอดแล้วก็ถอดในน้ำเนี่ย
แนวใดเนี่ย เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง มาถ่ายได้นา ถ่ายได้นา
อนุญาตแม่แม่พี่น้องๆนะครับ เพื่อความมวลเซินสนุกหาสนานจะซื้อ
ความสวงซืน
สวง
<laughs>
ไปขยับรถกีฬาให้พ่อยุทธหน่อย
เขาไปทำมาไง โอ้ยอีบีด อีหามึงทายมึงกับเบิ้งได้ตัวเบาอย่างขนาด
แม่ครับจะสิใจพี่น้อง
เป็นเสือเด้อ
เป็น
เป็นยังไง
โอ้ย
โยกกันดีใจ โยกกันดีใจเร็ว มาหา
ตอนนี้พระเอกเพิ่งกับแปลงร่างแล้วพี่น้องแปลงร่างแล้ว
ไปเล่นสกลนครกับน้องบอ
เออ
ไปเล่นสกลนครกับน้องบอ
บ่ไปดอก บ่ไป
ไป
ไปกับไป
ไป
ไปกับไปสนะ
ไม่ไปไม่ได้ไป
ไม่หย่อนแสงครับ
ดูสายตาด้วยไป
ต้องไปแล้วแหละ
หยอกหยอก เตรียมตัวเต้ยลาค่ะพี่น้องเตรียมตัวเต้ยลาค่ะ พี่บาทก็ ไปแล้วนะคะ เหลือแต่สาวหน่อยก็ต้องเตรียมตัวค่ะ จับจูดอีหลี
ไม่บ่ตอนนี้พระเอกเพิ่งกับแปลงร่างแล้วพี่น้องแปลงร่างแล้ว
ไม่ไหวเอา ไหวไหวไหวไปเล่นสกลนครกับน้องบอ
เออ
ไปเล่นสกลนครกับน้องบอ
บ่ไปดอก บ่ไป
ไป
ไปกับไป
ไป
ไปกับไปสนะ
ไม่ไปไม่ได้ไป
ไม่หย่อนแสงครับ
ดูสายตาด้วยไป
ต้องไปแล้วแหละ
หยอกหยอก เตรียมตัวเต้ยลาค่ะพี่น้องเตรียมตัวเต้ยลาค่ะ พี่บาทก็ ไปแล้วนะคะ เหลือแต่สาวหน่อยก็ต้องเตรียมตัวค่ะ จับจูดอีหลี
ไม่บ่
ไม่ไหวเอา ไหวไหวไหว
ศิลปิน ตอนนี้แปลงร่างเราแปลงร่างเราพระเอก
ทรงผมได้ไป
เกาหลี
ได้ยัง
ว่าหาหวีมาเนี่ย
หรือจะแบบนี้หรือจะแบบนี้ เออ ได้ปะ